นี่เป็น แม่น้ำคงคา เป็นแม่น้ำสายนทีที่กว้างใหญ่ เป็นวันที่ประชาชนได้มาบูชาสักการะ ก็เรียกว่าวันฉัตรบูชา ฉัตรบูชาก็จะมีมาบูชา ช่วง เช้าช่วงเย็นแล้วก็มีช่วงเช้า ตอนเย็นก็จะมีประชาชนที่ ไปบูชาสักการะ การบูชาฉัตรบูชาก็บูชาธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ก็จะมีกล้วยมีอ้อย มีผลไม้ต่างๆที่ประชาชนได้ นำไปบูชา ก็จะมีการ เคารพ ขอขมาต่อพระแม่คงคา แล้วก็ขอบูชาด้วย สิ่งของต่างๆเช่นกล้วยเช่นอ้อยเช่น ผลไม้ เพื่อจะขอบคุณ ให้ พระแม่คงคา ธาตุน้ำหรือว่า ให้บูชาธาตุดิน ธาตุลมธาตุไฟเพื่อจะให้ธรรมชาติ ดูแลประชาชน เรียกว่าขอบคุณ ธรรมชาติที่ให้ความสุขให้ความอุดมสมบูรณ์ต่อ ประชาชน ประชาชนก็จะมาบูชาสักการะ ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับก็มี คนนี่ หลายแสนนะครับมากมาย ก็มีความยาวต้อง 84 ท่าแต่ละท่าก็มีคนมากมาย ไปดูไปสัมผัสแล้วก็เป็นการความเชื่อความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งหาดูได้ยากในโลกใบนี้นะครับ เป็นการที่ ประชาชนที่ ได้ไป พาครอบครัวไป ก็จะนำ ลูกหลานนำสิ่งของต่างๆเพื่อจะไป บูชานะครับ ก็มีกล้วยมีผลไม้มีอ้อย นะครับก็พ่อแม่ก็พา ลูกพาหลานนำไปสิ่งของตัวเองครับนำไปวางไว้ที่ แม่น้ำคงคาแล้วก็มีผู้หญิงก็พากันไปสวด บูชานะครับก็ ใช้เวลา นานมากนะครับที่ผู้หญิงที่ ส่วนคนที่ไม่ได้นั่นก็อยู่ข้างบนนะครับมีส่วนร่วม ในการที่จะ บูชา ดังนั้นการที่มีผู้หญิงที่เขามี สิ่งที่ทำลงไปสวดอ้อนวอนสวด ขอบูชาก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ อัศจรรย์เรื่องของการเคารพศรัทธา ซึ่งเราไปดูไปเห็นแล้วก็ น่าทึ่งที่ประชาชนให้ความเคารพ ต่อพระแม่คงคา ต่อ สายน้ำแห่งชีวิต ที่ เมืองพาราณสีนะครับถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญ เลยที่ประชาชนจะได้ไปบูชา นี่ก็เป็นเดือนพฤศจิกาครับพฤศจิกา ก็ จะมี ดิวาลีหลังจากดิวาลีมาก็จะเป็นฉัตรบูชาก็คืองานนี้นะครับ ซึ่ง เป็นงานที่ ประชาชนทั่ว อินเดียนะครับก็จะไปบูชาตามแม่น้ำตาม อ่างน้ำหรือว่าเป็นที่แหล่งน้ำสำคัญทั่วๆไปแต่ว่าที่เมืองพาราณสีนั้นก็จะเป็น งานที่ยิ่งใหญ่ครับ ก็ ถือว่าประชาชนนั้น มากมายที่ต่างคนต่าง ไปครอบครัวละ 4-5 คนหรือว่า 7-8 คนครับก็มี ร่วมกันไปในนี้เป็นช่วงเวลาตอน 5 โมงเย็นครับ5 โมงเขาก็จะเริ่มไปตั้งแต่4 โมงเย็นครับ ก็รู้จัก ครอบครัวของชาวอินเดียก็ เขาก็ อยากให้เราได้มีส่วนร่วมในการ บูชาใน พิธีกรรมเหล่านี้นะครับก็คือ บูชาธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญ ที่ ได้ไปสัมผัส ไปเรียนรู้ ชีวิตจริง หรือว่าบรรยากาศจริงแล้วก็พิธีกรรมจริงๆ ที่อยู่บ้านเราก็ไม่มีนะครับนั้นไปเห็นก็ได้เรียนรู้ หลายๆอย่างก็ได้นำประสบการณ์เหล่านี้มาถ่ายทอดให้ ทุกท่านได้ดูได้เห็นก็จะมีประโยชน์ ในการรับชมหรือว่ารับรู้ความรู้ต่างๆของประเทศอินเดีย